สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าว ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เมื่อเช้าดิฉันเสิร์ฟห่อหมกข่าวไปแล้ว เพราะฉะนั้นข่าวช่วงบ่ายก็จะต้องเป็นข่าวสั้น ข่าวสั้นกุดจุดยิ่งกว่าหำไอ้พวยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าดิฉันมีข่าวสั้นๆอะไรมานำเสนอบ้างในรอบวัน วันนี้มีอะไรเยอะแยะพอที่จะมาพูดกันได้ถึงสองรอบนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นงานกองบุญน้องชมพู่นะคะ ก็มี เอฟ ซี หลายคนฝากเงินฝากทองมากับเพื่อนๆ แม่แหลมคนนั้นคนนี้บ้างก็นำมามอบเพื่อจะเข้ากองบุญไปกับคุณแม่น้องชมพู่นะคะ นางก็คลี่ซะเป็นพัดเลย เท่านี้เขายังด่าไม่พออีกเหรอดำแจ๊ะ เท่านี้เขายังด่าไม่พออีกระยะ ว่าหล่อนเนี่ยจัดงานขึ้นมาหวังจะหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง จัดงานบุญแต่ทำไมเอาบัญชีตัวเองมาเปิดรับบริจาคอย่างนู้นอย่างนี้เท่านี้หล่อนยังโดนไม่พอใช่ไหมย่าดำแจ๊ะมานั่งคลี่เป็นพัด <laughs> แต่ก็เป็นงานเรียบง่ายนะคะ ก็คือ มีการจ้างแม่ครัวมาเพื่อที่จะให้ชาวบ้านที่ได้เคยเหนื่อยในการช่วยงานอะไรทุกอย่าง ไม่ต้องไปนั่งทำอะไรอีกแล้วก็มาถึงก็มาตักมากินมีอะไรมีชาวบ้านทำกับข้าวให้ มีทีมล้างจาน มีทีมอะไรอย่างเงี้ยครบถ้วนกระบวนความค่ะ ก็ เงินที่นำมาจัดงานก็เป็นส่วนหนึ่งก็มี เอฟ ซี ร่วมทำบุญด้วยก็คือเหมือนกับเงินใส่ซองอย่างนี้นะคะ จากนั้นก็มีเงินที่ดำแจ๊ะเนี่ยไปกู้ยืมมาเพื่อที่จะมาจัดงานนี้ทำบุญให้ลูกโดยเฉพาะค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะดำแจ๊ะแต่แหมหล่นคลี่เป็นพัดเลยนะยะ <laughs> เห็นไหมคะไม่ทันขาดคำเช้านี้พวกข้างไข่ข้างแคมทุกหลายหลายหลายช่องนะคะ ก็เอามาพูดกันถึงเรื่องงานบุญบ้างก็ว่าคนมาน้อยกระจอกไม่มีใครมาอย่างงู้นอย่างนี้อุ้ยโต๊ะว่างนั่นโน่นนี่ เอ่ออย่างอีหมอปลอมนี่ก็จะออกมาทำนองที่ว่างานกระจอกเนาะเป็นงานไปเอาถาดหลุมไปตักอาหาร คือดิฉันก็ไม่เข้าใจว่าคนพวกนี้ เขาจัดงานถ้าเขาจัดใหญ่ก็ด่าเขา ว่านี่งานตายของลูกนะมึงมาจัดอะไรนักหนาเพราะเขาจัดตามมีตามเกิดตามฐานะของเขา ก็มานั่ง ดูถูกเหยียดหยามมานั่งเบ้ปากเบะปากว่าอุ้ยนี่กระจอกจังเลยสู้ลุงสู้ป้าไม่ได้ เขาจัดงานบุญเขาไม่ได้จัดไปแข่งใคร ไม่ได้จัดจะไปเกทับใครนะคะ อย่างที่ใครบางคนมาพูดว่านี่เป็นการเกทับ จริงๆมันไม่ใช่ค่ะ เป็นงานบุญของลูกสาวเขา เราปล่อยตรงนี้ไป ได้บ้างจะดีไหม เอาอย่างนี้แล้วกันค่ะ นี่คือภาพที่ดิฉันเห็นแล้วอมยิ้มขึ้นมารู้สึก อืม ชื่นใจ ชื่นใจตรงที่ว่าเดี๋ยวนี้เราเห็นงานบุญนั่นบุญนี่กอง บุญอะไรทั้งหลายงานลงทานล้วนแล้วแต่เป็นอะไรที่เป็นขยะ เสร็จงานปุ๊บขยะทั้งนั้นค่ะ เพราะว่าอะไรจานกระดาษช้อนพลาสติกไอ้กล่องโฟมอะไรอย่างนู้นอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นถ้วยกระเบื้องแม้จะไม่ใช่ลายครามสวยงามไม่ได้อะไรที่เป็นโอ้โห อะไรที่มันเป็นธรรมดาธรรมดาแต่มันเป็นของที่ ประหยัด ใช้แล้วใช้อีกเก็บไปล้าง ขยะน้อยที่สุดเป็นอะไรที่ดิฉันว่าอันนี้เป็นงานบุญจริงๆแม้ว่าจะมีบางคนจะมานั่งจีบปากจีบคออุ้ยงานบุญกินเบียร์ งานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่พวกนี้ก็เป็นงานบุญนะคะงานศพก็เป็นงานบุญก็เห็นมีเครื่องดื่มมีสุราตั้งกินตั้งขายกันทั้งนั้นไม่เห็นจะแปลกอะไรตรงไหนเลย ตอนที่พระมาเขาก็ไม่ได้เอาสุรงสุราอะไรไปถวายพระงานกฐินที่พวกคุณไปไปกันก็ยังมีเด้งหน้าเด้งหลังเห็นไหมคะอย่างแม่นกน้อยนี่ยังไปเด้งเด้าแมงมุมอะไรกันอยู่นี่แหละค่ะตรงนี้ดิฉันเห็นตรงนี้ดิฉันรู้สึกว่านี่มันเป็นงานบุญจริงๆตรงที่ว่า ไม่ไปทำความเดือดร้อนอะไรให้ใครถ้วยจานใช้แล้วเก็บล้าง มันเป็นอะไรที่แบบเก่าบ้านๆไทยๆบ้านเรา ไม่เหมือนกับไอ้พวกที่เลี้ยงลูกด้วยการให้แดกแต่กะเพราไข่ดาวไอ้ที่ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เอาใส่เข้าเวฟนั่นแหละค่ะ นี่เป็นอีกคดีที่ดิฉันยกตัวอย่างมาเทียบเคียงให้เห็นว่าบางคดีนะคะ จำเลยเนี่ยศาลยกฟ้องครบสามศาลแต่พยานในคดีนี้ ติดคุกหมด เพราะไปเบิกความเท็จช่วยจำเลยนั่นเอง ช่วยให้จำเลยมีเหตุแห่งความสงสัย จำเลยรอดแต่พยานติดคุกหมดดิฉันเทียบเคียงกับคดี น้องชมพู่เนี่ย ไอ้พยานที่ไปให้การกระเบิกความไม่ตรงกันหลายหลายตัว ระวังให้ดีนะคะ แต่คดีนี้อาจจะต่างกันตรงที่ว่า จำเลยก็ไม่รอด แล้วพยานก็ติดคุกหมดเช่นกันค่ะ ค่ะถึงอีเถิกจะได้ชื่อว่าเป็นอีลูกอักตัญญูนะคะแต่ก็เป็นอีลูกสะใภ้ที่กตัญญูมาก ก็ไปดูอาการไป นั่งเฝ้าตาผ่องที่เห็นว่าหามเข้าโรงพยาบาลในตอนเช้านะคะน่าจะเป็นสโตรกแบบเดียวกันกับเออแม่นกน้อยก็ไม่รู้ว่าอาการอยู่ในระดับไหนได้ยินว่ามีปากเบี้ยวแล้วก็มีพาราไลซ์ไปข้างหนึ่งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ หวังว่า ส่งโรงพยาบาลทัน ก็น่าจะไม่เป็นอะไรมากนักอาจจะมีผลข้างเคียงบ้างหลังจากนั้นก็ต้องทำกายภาพทำอะไรกันอย่างนี้ไปก็แล้วกัน ต่อไปก็ดูแลให้ดีหน่อยอย่าปล่อยปละละเลยกันนักนะคะ ทีนี้ ดิฉันอยากบอกอย่างนี้ว่ามันก็เป็นเรื่องแปลกอย่างที่ว่าวันนี้เป็นงานบุญน้องชมพู่คนพวกนี้ ด่าทอแม่น้องชมพู่ ด่าทอครอบครัวน้องชมพู่พอวันนี้มีงานบุญน้องชมพู่ มันก็เกิดอะไรแปลกๆทำให้อดคิดไม่ได้ว่าไอ้พวยเนี่ยตอนไปสาบานตาชาญนำสาบานว่าหากใครรู้เห็น กับความตายน้องชมพู่ก็ขอให้ไอ้คนนั้นมีอันเป็นไป แต่ไอ้พวยมันไม่ยอมค่ะมันต้องการจะแช่งทั้งครอบครัว มันไปเพิ่มไปขยายความเองว่าถ้าใครรู้เห็นความตายเกี่ยวข้องกับความตายของน้องชมพู่แล้วก็ขอให้ครอบครัวชิบหายครอบครัวมีอันเป็นไปให้ชิบหายตายหาตายโหงไปตามน้องชมพู่ระวังคำสาบานจะเป็นจริงนะคะ ค่ะหลังจากที่ใหม่ชารวันมาดูดเอาคลิปไลฟ์ของดิฉันวันก่อนที่ลงไปโดยกระทันหันแล้วดิฉันก็ไปเขียนขอโทษว่าต้องขอโทษด้วยที่ ลงไลฟ์โดยที่ไม่ได้บอกกราบลากันเพราะว่าป๊าเนี่ย จะออกไปข้างนอกก็ จะรีบออกไป พวกนี้ก็เลยเอามาเล่นว่าโดนผัวด่าว่าเอาแต่นั่งด่าคนอื่นดิฉันบอกอย่างนี้ค่ะวันนั้นป๊าอารมณ์เสียจริงค่ะเพราะว่าบอกมันกับป๊าไว้ก่อนว่าเดี๋ยวขอเวลานิดนึงดิฉันเป็นคนเวลาทำงานดิฉันไม่ชอบให้ผัวมายุ่งให้ใครมายุ่ง เป็นคนที่เวลาทำงานชอบทำคนเดียวไม่ต้องมาวุ่นวายแล้วเวลาเราทำงานเราก็จะอยู่กับอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นป๊าจะออกไปข้างนอกอยากให้ออกไปเดินแล้วก็ไปดื่มกาแฟอะไรอย่างนี้ด้วยกันไปหานั่งกินอาหารเช้าอะไรอย่างนี้ข้างนอกด้วยกันนี่ก็เลยขอว่าเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งก่อนแล้วกันเอานิดเดียววันนี้จะขึ้นไม่เต็มหรอกจะขึ้นแล้วมันก็ยาวไปเรื่อยป๊าก็เลยโมโหป๊านี่เป็นคนขี้โมโห แล้วเวลาถ้าโมโหแล้วเนี่ยเขาเขาไม่เก็บคำหรอกค่ะเขาก็จะพูดออกมาตรงๆอะไรอย่างนี้เป็นลักษณะวิสัยฝรั่งนี่แหละ ป๊าก็เข้ามาแล้วดิฉันก็ถามว่าเออจะจะไปแล้วเหรอคือจะจะไปข้างนอกเหรออะไรทำนองนี้ป๊าก็เลยไม่พอใจเหมือนกับว่าเธอก็รู้อยู่ว่าเราจะไปเราจะไปข้างนอกเราจะไปสูดอากาศกันอะไรทำป๊าก็โมโหจริงๆนั่นแหละค่ะดิฉันถึงได้ปิดเสียงก่อนแล้วก็คุยกับป๊าเพราะว่าดิฉันไม่ชอบถือว่าเป็นการมันเป็นการเอ่อรบกวนงานของตัวเองส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นการรบกวน เอฟ ซี ส่วนหนึ่งด้วย ก็เลยคุยคุยกันแล้วหลังจากนั้นก็เลยลงไลฟ์แล้วก็คือก็ไปข้างไปข้างนอกกันตามที่ได้สัญญาไว้กับป๊าก่อนแต่ไอ้พวกนี้เอามาพูดกันโอ๊ยโดนผัวด่ากลางไลฟ์อย่างนู้นอย่างนี้ เออไม่ทำงานบ้านเอาแต่นั่งทำคือบิดเบือนกันไปเรื่อยแต่ถามว่าดิฉันสาหร่ายไหมดิฉันไม่สาหร่ายหรอกค่ะแต่ดิฉันเอามาอธิบายเป็นเพราะว่าเพราะมี เอฟ ซี หลายคนจะเป็นห่วงแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยมันเอาไปลงนะก็คือจริงๆแล้วไม่เป็นไรใครจะเอาไปว่าอะไรดิฉันไม่สนใจหรอกอีเถิกมันจะถูกโบกกลางไลฟ์มันยังหน้าด้านหน้าทนรักกันผัวเมียรักกันหวานจ๋าอยู่ได้เลยจริงไหมคะ สำหรับดิฉันดิฉันบอกตรงๆว่าวันนั้นนะปรากฏจริงนั่นนะคะพอบอกกับป้าว่าเดี๋ยวไลฟ์แป๊บเดียวแต่พอไลฟ์แล้วมันก็จะยาวแล้วป้านี่คือถ้าพูดอะไรไว้บอกก็แป๊บเดียวคือครึ่งชั่วโมงมันก็ต้องครึ่งชั่วโมงแล้วเลยมันสองนาทีนี่ก็ไม่ได้ทันทีดิฉันถึงไม่ค่อยชอบให้ให้ให้ป้าหรือให้ใครมาอยู่ใกล้ๆเพราะมันคืองานลองนึกถึงว่าเราไปทำงานลองนึกที่ทำงานเรานี่นะคะเราทำงานแล้วเราเอาลูกเอาผัวไปนั่งไปอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่การทำงานค่ะดิฉันถือว่าการทำ YouTube คือการทำงาน มันไม่ใช่การมาขึ้นไลฟ์นั่งคุยไปเรื่อยเปื่อยอันนี้ดิฉันถืออย่างนี้จริงๆค่ะแล้วก็คือไม่ชอบด้วยเหมือนอย่างที่อย่างอย่างที่บอกเนี่ยไอ้พวกข้างไข่ข้างแคม ไปทำนั่งไปนั่งตรงไหนไปร้านอาหารไปอะไรตรงนี้ก็ถ่ายคลิปกันได้ตลอดโดยที่ไม่ได้นึกถึงว่าคนอื่นเขาที่อยู่ในร้านน่ะเกรงใจเขาบ้างไหมดิฉันเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ก็อธิบายแล้วนะคะไม่แก้ตัวไม่อะไรวันนั้นนะป้าโกรธจริงๆแต่ป้าไม่ได้ด่าเรื่องอื่นเรื่องอะไรคือแค่ว่าเราผิดคำกับเขา ผิดคำที่พูดที่ไหนล่ะคะที่ดิฉันพูดถึงเมื่อเช้าว่าน้าต่าย ออกคลิปถึงเรื่องงานบุญวันนี้ เดี๋ยวก็ต้องกลายเป็นคอนเทนต์ให้ขาหมูดูดไปรัวๆรัวๆรัวๆแล้วก็เป็นจริงค่ะไอ้ขาหมูพอไอ้ขาหมูดูดปุ๊บก็จะมีสาวกไอ้ขาหมูดูดไปต่อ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 ไม่ต่ำกว่า ห้าหก ช่องก็เลยกลายเป็นคอนเทนต์ให้คนพวกนี้ได้ทำมาหากิน ก็แล้วแต่จะคิดกันก็แล้วกันค่ะแต่ฉันแค่จะมาให้เห็นว่าสิ่งที่ที่ฉันพูดไว้มันเป็นจริงนะคะในส่วนเรื่องที่น้าต่ายกับน้าเสริม ออกมาแล้วก็มานั่งว่านั่งพูดดิฉันอันนั้นไม่เป็นไรค่ะใครทำอะไรก็ได้อย่างนั้นก็แล้วกันดิฉันถือว่า ดิฉันไม่ได้คิดร้ายอะไรกับเขาถ้าเขาคิดได้แค่นั้นก็เป็นศีลของเขาที่มีอยู่แค่นั้นค่ะ ค่ะส่วนข่าวจุดกุดกว่าหำไอ้พวยเรื่องนี้เป็นเรื่องของไอ้ขาหมูอยู่ดีค่ะมันโกรธที่เมื่อเช้ามันไปพูดถึงงานบุญ น้องชมพู่อย่างนู้นอย่างนี้มีคนน้อยมีศูนย์ศูนย์เจ็ดสายรับส่งข่าวมาดิฉันก็เลยบอกว่านี่มึงไป คือเกาะติดงานบุญน้องชมพู่มากขนาดนี้ระวังนะเว้ยเดี๋ยวน้องชมพู่ก็จะมาเอาลูกมึงไปอยู่ด้วยไอ้ขาหมูโกรธค่ะอู้อีหลันมึงว่าลูกกูกูไม่ได้ว่าลูกมึงแต่บอกมึงว่าให้ระวังลูกมึงไว้ นี่กูเตือนมึงดีๆนะ แต่แล้วก็ยังมานั่งบอกว่าก็มันไม่มีคนจริงๆมันจะมีคนหรือไม่มีคนมึงไปเสือกอะไรล่ะ ใช่ไหม งานบุญลูกเขา เขาแค่ขอทำบุญให้ลูกเขาทำไมพวกคุณถึงใจบาปถึงใจร้ายขนาดนั้น ต้องคอยไปจับจ้องเขาทุกขณะจิตทำไมคะ มันเป็นอย่างไรหรือ มันเป็นอย่างไรทำไมต้องไปคอยจับจ้องถึงขนาดนั้น ปล่อยเขาไปสักวันหนึ่งเขาทำบุญให้ลูกเขาลูกเขาตายไปแล้วลูกมึงยังมีชีวิตอยู่ชื่นชมกับลูกมึง ลูกเขาตายไปแล้วเขาทำบุญให้ลูกเขาพวกคุณยังไปจิกไปกัดเขาอยู่ตลอดเวลาแต่พอฉันบอกว่า มึงวุ่นกับเขาขนาดนั้นเดี๋ยวระวัง เขา น้องชมพู่จะมาเอาลูกมึงไปอยู่ด้วยโกรธเว้ย โกรธดึงลูกผมไปเล่นทำไมกูไม่ได้เล่นลูกมึงแต่เตือนดีๆเพราะว่ากรรมเนี่ยบางทีมัน ไอ้กรรมเวรเนี่ยบางทีมันจังเวรถ้วยตะไลอยู่นะคะ พ่อมันปากหมาแต่กรรมไปลงที่ลูกต้องระวัง ไม่ต้องดูอะไรค่ะดูไอ้พวย ไอ้พวยทำกรรมทำเวรอะไรไว้วันนี้ผ่องไม่สบาย ในวันงานบุญน้องชมพู่ มึงดูก็แล้วกันไม่ไม่เรียกกรรมแล้วเรียกอะไรคะ ค่ะนี่มาจากคลิปข่าวของยายรองฉันว่าคืนนี้ สิบจี ไม่รอด คืนนี้ สิบจี ไม่รอดค่ะยายรองนั่งประกบซะขนาดนี้สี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  สิบจี ไม่รอดแน่นอน <laughs> ก็เป็นความสนุกสนานนะคะที่มีมี สิบจี มีณวันวานมี อะไรหลายๆคนที่อยู่รอบนอกอย่างเอ่อน้องเดย์พ่อค้าป๋าหมากก็ไปก็ได้พูดได้คุยกันได้ไปเจอกันตัวเป็นๆก็เป็นอะไรที่ดูแล้วทุกคนดูมีความสุขกันดีค่ะก็ งานบุญ สวดอะไรกันเรียบร้อยแล้วกลางคืนก็มีงานเลี้ยงเห็นไหมคะด้านหลังก็มีตำรวจมาเยอะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ที่ยายอุ่นไม่กล้ามากลัวถูกซิว <laughs> มีการแจกซองยายอุ่นเห็นน้ำใจสาวิตรีไหมคะ ก็ยังถือว่ายายอุ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในหมู่บ้าน ก็แจกซองให้ยายอุ่นยายอุ่นไม่ได้มายายอุ่นก็มีน้ำใจใส่ซองกลับมา อันนี้เป็นอะไรที่มันดีงามที่จะต้องบอกกล่าวกันแต่ยายอุ่นที่ไม่กล้ามาอาจจะกลัวโดนตำรวจซิลก็ได้นะ <laughs> หยอกหยอกค่ะหยอกหยอก โอ้โหไอ้พวยอีเถิกกูก็เพิ่งชมว่ามึงสองคนเป็นลูกกตัญญูอยู่แมปแมป ไปรีบไปเฝ้าพ่อกำลังกินอาหารกันมื้อใหญ่พอรู้ว่าพ่อเข้าโรงพยาบาลก็รีบไปเฝ้าพ่อกัน เห็นไหมคะนั่นแปลว่าตอนที่อีเถิกมันไปนั่งหน้าเหนื่อยๆอยู่ในรถเนี่ยแล้วก็พูดถึงอาการแล้วดูกังวลใจที่มันกังวลมันไม่ได้กังวลว่าพ่อผัวมันจะรอดไม่รอดหรอกนะคะ มันไม่ได้กังวลเรื่องนั้นนะมันกังวลว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี้ยซื้อบัตรรำวงไว้แล้วเนี่ยโอ้โหเหมาไปตั้งหมื่นนึงเนี่ยจะได้ไปเที่ยวงานไหมอย่างงู้นอย่างนี้กลัวค่ะกลัวไม่ได้ไปรำวงเด้าดินสองผัวเมียไม่รู้พ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วหรือยังอาการดีขึ้นหรือยังไม่รู้ไอ้สองผัวเมียนี้ไปรำวงเด้าดินกันแล้วค่ะ ไปฉลองเทศกาลลอยกระทงกันแล้วเดี๋ยวกระทงก็หลงทางหรอกมึง <laughs> หลงไปถึงคุก ค่ะอีขาเบียดก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าส่งลูกมันไปอยู่เป็นเพื่อนกับน้องชมพู่เนาะ <laughs> กำลังจ้ำม่ำน่ารักน้องชมพู่อาจจะอยากได้ตุ๊กตาตุ๊กตากุมารทองตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยเนาะน่าส่งไปอยู่เป็นเพื่อนน้องชมพู่จริงๆ <laughs> ต้องบอกว่ายมบาลเจ้าค่ะต้องเรียกยมพบาลเราพาตัวไปดีไหมคะมันจะได้เข้าใจว่าพอเราก็ทำกองบุญลูกเนี่ยถ้าคนอื่นมาคอยนั่งดูว่างานเป็นยังไงมันแกะซองนี่มันเป็นงานบุญมันดื่มมันกินแล้วมึงจะได้รู้สึกถึงหัวอกแม่ ว่าทำบุญให้ลูกที่ตายไปแล้วนะเวลาลูกมึงตายหามึงลองดูนะอีขาเบียดถ้าสมมติว่าลูกมึงบังเอิญบังเอิญบังเอิญตายหาขึ้นมาเนี่ยนะคะ แล้วมึงต้องทำงานกองบุญให้ลูกมึงน่ะแล้วมีคนมีชาวบ้านมีอีอีดอกที่ไหนก็ไม่รู้นะคะมานั่งจีบปากจีบคอเงี้ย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 แล้วก็บอกว่า อุ้ยงานอย่างนี้อุ้ยงานอย่างนั้นอุ้ยนั่นอุ้ยนี่เนี่ยยังไม่ทันไรเลยก็กินเบียร์กันแล้วอุ้ยชนช้างชนสิงงานอย่างนี้ต้องมีนั่นมีนี่ยังไม่ทันไรเลยก็มาแกะซองกันแล้วไปเสือกอะไรกับเขาคะอยากแกะซองบ้างก็ให้ลูกมึงตายห่าก่อนสิ ใช่ไหมคะอีขาเบียด ถ้าอยากแกะซองกลางงานอย่างเขาบ้างมึงลองเอาลูกมึงตายห่าก่อนนะรอลูกมึงตายห่าแล้วก็ค่อยจัดการกองบุญให้ลูกมึงจะแกะซองมึงจะทำอะไรมึงทำไปเติร์ดไม่มีใครเขาว่ามึงเลยค่ะ ดิฉันจะบอกให้อย่างนี้ในงานบุญเนี่ย บางทีมันขาดนู่นขาดนี่แล้วมันต้องใช้เงินสด เงินสดที่มีคือเงินอยู่ในไหนรู้ไหมคะในซองค่ะ ตอนงานศพแม่ดิฉันดิฉันก็เคยต้องแกะซอง เพราะเราถือบัตรขาดนู่นขาดนี่นิดหน่อยต้องวิ่งไปซื้ออย่างเงี้ยเราจะเอาตรงไหนให้เด็กไปเราต้องอยู่รับแขกแกะซองค่ะ ดิฉันโน้ตไว้ที่ซองแกะเอาเงินออกว่านี่ในซองนี้มีเท่าไหร่ แกะเอาไปเอาไปซื้ออะไรเท่าไหร่โน้ตเอาไว้ค่ะแล้วเวลาเรานับเก็บ เวลาเรานับซองเรานับอะไรเราก็จะได้จดลงบัญชีได้หมด ถามว่าแกะได้ไหมได้ค่ะ แล้วไปเสือกอะไรกับเขาหรืออยากแกะซองกับเขาบ้าง ลองเอาไอ้ตัวเล็กเนี่ย นะเอาไปย่างเป็น ลูกกรอกกุมารทองแล้วก็ส่งไปเป็นตุ๊กตาให้น้องชมพู่ดูพอลูกมึงตายหาแล้วมึงได้จัดงานกองบุญให้ลูกมึงได้ ไอ้พวกนี้ต้องทำให้กูต้องมานั่งพูดอะไรที่ทำให้กูโดนด่าอีกว่ากูแช่งเด็กกูไม่ได้แช่งกูแค่ให้พวกมึงทดลองดู ว่าถ้าเป็นมึงโดนแบบเนี้ยอย่างเงี้ย มึงรู้สึกยังไงมึงเห็นใจมึงมองลึกเข้าไปในใจสาวิตรีงานกองบุญลูกเขาลูกเขาตายไปแล้วสามปีมึงจะปล่อยให้เขาทำบุญลูกแบบที่มึงไม่ต้องมานั่งจีบปากจีบคอตอแหลทำคอนเทนต์กันพวกมึงทำกันได้บ้างหรือเปล่า อีสัตว์